ครับในคลิปนี้จะเป็นการสอนวิธีการทำสุญญากาศนะครับ ในระบบทำความเย็น หรือระบบปรับอากาศนั้น จะต้องมีการทำสุญญากาศเพื่อดึงอากาศออกจากระบบนะครับ ให้เป็นสุญญากาศก็คือหมายความว่าไม่มีอากาศนั่นเอง ถ้าเมื่อไหร่ที่มีอากาศในระบบนะครับก็จะเกิดการอุดตันนะครับ ใน อุปกรณ์เช่น นะครับ อุปกรณ์ลดแรงดัน หรือ cap tube หรือ expansion valve นะครับต้น หรืออาจจะเกิดความเสียหายที่ลิ้นของคอมเพรสเซอร์นะครับซึ่ง ออกซิเจนจะทำปฏิกิริยากับสารทำความเย็นนะครับก็จะเกิด ตะกันหรือคราบออกไซด์อุดตันได้นะครับเพราะนั้นจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งในการทำสุญญากาศ และก่อนอื่นที่จะทำสุญญากาศนั้น ระบบ นะครับจะต้องไม่รั่วต้องผ่านการ ตรวจสอบรอยรั่วมาก่อนนะครับถึงจะทำสุญญากาศได้นะครับ เราจะมาเริ่มการต่อ นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวขอแนะนำอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเกจ manifold หรือเกจนะครับ เกจที่ใช้งานนะครับ ใน การทำสุญญากาศหรือ ในงานทำความเย็นนะครับก็จะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้ นะครับก็จะมีเกจฝั่งด้าน low หรือเขาเรียกว่า compound gauge นะครับอันนี้จะเป็นวาล์วปิดด้านฝั่ง low นะครับถ้าปิดเข้าไปนะครับความดันก็จะขึ้นมาเฉพาะตรงนี้ไม่สามารถไหลออกมาตรงนี้ได้ นะครับส่วนฝั่งนี้จะเป็นเกจด้าน high pressure หรือ เกจฝั่งด้านแรงดันสูงนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับ หรือวาล์วปิด นะครับไม่ให้ อากาศหรือแรงดันผ่านตรงนี้ได้นะครับส่วนจุดนี้ก็คือจุดบริการเอาไว้บริการเช่นการทำสุญญากาศ หรือการเติมสารทำความเย็นหรือการเติมน้ำมันนะครับ ส่วนต่อมาก็คือเครื่องแวคคัมนะครับหน้าตาเครื่องแวคคัมจะเป็นลักษณะนี้ อันนี้จะยกตัวอย่างนะครับเป็นเครื่องปรับอากาศมานะครับเครื่องปรับอากาศก็จะมีท่อสองท่อนะครับก็คือท่อทางด้านอัดจะเป็นท่อขนาดเล็กนะท่อทางด้านดูดจะเป็นท่อขนาดใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วท่อทางด้านดูดนั้นจะมีวาล์วบริการให้เรา ไว้ ทำงานบริการเช่นทำสุญญากาศ เติมสารทำเย็นหรือเติมน้ำมัน คอมเพรสเซอร์นั่นเองนะครับ เราจะดูวิธีการต่อ การทำสุญญากาศนะครับถ้าเกจหรือ mini flow gauge ที่มี เกจฝั่งด้านสีน้ำเงินใช้ทำสุญญากาศนะครับขีดของเขาจะมีสีเขียว ก็คือลักษณะนี้หรือสีฟ้าก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่รุ่น นะครับปกติเกจแล้วจะชี้อยู่ที่ศูนย์นะครับถ้าเป็นสุญญากาศก็จะชี้ลงมา ด้านล่างนี้ก็คือศูนย์ถึงสามสิบ ปอนด์ต่อตารางเมตรนะครับตรงนี้อันนี้คือเกจ ฝั่งด้านโลที่เอาไว้ใช้ทำสุญญากาศถ้าเกจฝั่งสีแดง นะครับฝั่งสีแดง มีลักษณะแบบนี้นะครับก็สามารถทำได้ นะครับซึ่งปัจจุบันนั้น ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ถ้า ผู้เรียนหรือ ผู้ทำงานสามารถจัดซื้อได้ก็ จัดซื้อนะครับแต่ถ้าเรามีของที่ใช้ได้อยู่เราก็ใช้นะครับ วิธีการต่อนะครับอันดับแรก นะครับ ต่อสายเข้าไปที่ จุดบริการก็คือตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับจุดบริการแล้วก็ สายของเกจนะครับ สิ่งสำคัญก็ต้องขันให้แน่นนะครับแล้วก็ อย่าลืมนะครับตรงสายเกจนะครับจะมีเขาเรียกว่า เป็น สายแจ็คนะครับมันจะมีลูกยางตรงนี้เวลาขันขันให้แน่นพอประมาณไม่ขันแน่นมากเกินไปซึ่งจะทำให้ยางนั้นนะครับเสื่อมสภาพหรือฉีกขาดได้ ต่อมาถ้าฉีกขาดแล้วก็จะเกิด การรั่วนะครับ ซึ่งไม่มีความสมบูรณ์ในการทำงานนะครับหรือจะเสียเวลาในการทำงานนั่นเอง สายบริการก็จะต่อไว้กับเครื่องแวคคัมนะครับลักษณะเป็นแบบนี้ นะ นี้คือสมมุติบทบาทว่าระบบนี้ไม่รั่วแล้วเราจะทำการแวคคัมคือดูดอากาศออกจากระบบนั่นเอง นะครับปิดวาล์วนะครับ ของเกจทั้งสองฝั่งให้แน่นนะครับถ้าปิดฝั่งนี้นะครับ ปิดฝั่งนี้ก็คือปิดฝั่งด้านไฮนะครับจะไม่สามารถ ลมจะไม่สามารถผลักลงได้หรืออากาศไม่สามารถผลักลงได้ อันดับแรกก็คือเราต้อง รันเครื่องให้ตรงนี้ทำงานก่อน นะครับ รันเครื่องให้ทำงานก่อน จากนั้นค่อยเปิดวาล์วนะครับเปิดวาล์วเครื่องก็จะดูด ดูด อากาศออกจากระบบตรงนี้ออกไป ก็คือดึงออกมานะครับ อาจจะดึงผ่านเกจจะทำให้เกจนั้น ที่อยู่จาก ที่ชี้จากเลขศูนย์นะครับค่อยลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถ้าระบบไม่รั่วนะครับ หรือระบบมี ความเสถียรนะครับ ภายในเวลาสิบนาทีนะครับ เข็มที่จะชี้ก็จะลดลงมา จนใกล้จะถึงสามสิบ ปอนด์ต่อตารางนิ้วคือตรงนี้นะครับ แต่เราก็ต้องจำเป็นต้องทำไปประมาณสี่สิบห้านาทีเพื่อให้นะครับ อากาศนั้นออกให้หมด นะครับเพราะว่า ระบบปิดนั้นจะใช้งานก็คือยาวนานถ้าไม่มีการโยกย้ายหรือซ่อมบำรุงนะครับ เราก็เริ่มจับเวลาได้เลยนะครับ ประมาณสักสี่สิบห้านาทีนะครับหรือให้เกจนะครับชี้ลงมาใกล้สามสิบนะครับ ค่าที่เป็นมาตรฐานที่เราใช้กันก็คือ ยี่สิบเก้าจุด เก้าสอง นิ้วปรอทนะครับ ก็คือ ปอนด์ต่อตารางนิ้วนี่เองนะครับ พี เอส ไอ นะครับตรงนี้ เมื่อนะครับ เมื่อเสร็จนะครับหรือเมื่อ ครบกำหนดเวลานะครับ ให้เราปิดเกจฝั่งตรงนี้ก่อน ฝั่งด้านโลนะครับปิดให้สนิท แล้วค่อยปิดเครื่องนะครับ ห้ามปิดเครื่องก่อน นะครับ เพราะถ้าปิดเครื่องก่อนนั้นนะครับอากาศจะยิ่งย้อนเข้าไปในระบบเหมือนเดิมนะครับทำให้คุณเสียเวลาในการปฏิบัติงานนะครับ คุณทำการปิดวาล์วตรงนี้นะครับแล้วค่อยปิดเครื่องนะครับให้คุณรอดูนะครับว่า เข็มที่ชี้ลงมา จากศูนย์ถึงติดลบนะครับเกือบจะถึงสามสิบ ปอนด์นะครับ ถ้าเข็มอยู่นิ่งภายใน ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ระบบของท่านหรือระบบของคุณที่ทำมานั้น ครับคือไม่รั่วนะครับสามารถบรรจุสารในขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับแต่ถ้านะครับปล่อยไว้แล้ว เข็มนะครับยัง บ่ายเบนกลับคืนไปที่เดิมนั้นแสดงว่าระบบ นั้นรั่ว ให้ทำการแก้ไขนะครับมิฉะนั้นนะครับระบบนี้ก็จะ ไม่มีประสิทธิภาพหรือต้องมีการซ่อมบำรุงอยู่ ตลอดต่อไปนะครับไม่เป็นอันจบสิ้นนะครับ เนื่องจากระบบรั่ว จะเติมสารทำเย็นไปเท่าไหร่นะครับใช้งานไม่นานก็จะเสียหายหรือจะหายไปในที่สุดนะครับ หลังจากที่ทำสุญญากาศเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเติมสารนะครับให้เราปลดนะครับ สายตรงนี้ออกนะครับไม่ต้องไปยุ่งหรือไม่ต้องไปเปิดวาล์วตรงนี้ออกเพราะว่าเราจะทำแบบต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นอันจบ วิธีการทำสุญญากาศนะครับ